สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้พวกเราก็จะมาเล่น map Brookhaven กันนะครับผมวู้ฮู้ วันนี้ผมก็จะมาหาบ้านที่เขาทำอะไร กันครับผมมา บ้านหลังที่ 16มีหมอลำซิ่ง ลำซิ่งเหรอครับ ผมว่าไปบ้านหลังที่12เลยดีกว่าครับฮะ เดี๋ยว บ้านหลังที่12รับซ่อนพนักงานพิซซ่า
ในวันก็ช่วยฝ่าย คอร์สสอบคอร์สซัมเมอร์
ฮะ
Diz, you crazy, dog.
ก็ที่เรียน
What?
ศาสตร์ จบ
Huh? What is that?
ที่เรียน
Oh my god! งานประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ โรงแรมจำนำ
ก็ภูมิศาสตร์
ให้ราคาสูง แล้วเขายังไม่เปิดกันเลยครับทุกคน
เอาที่สะดวกไม่ต้อง เพราะ
เฮ้ยมีคนจะปล้นเฮ้ย ไปดีกว่า ไปดีกว่า
อ๋อ
คนตาม เทียงไว้ปึ้ง โอ้โหยกล้อ
ของคณิตศาสตร์ไม่
ยกล้อโอ้โห
คณิตศาสตร์สงกรานต์วิชาวิทยาศาสตร์
บ้านหลังที่12พิซซ่าไม่ใช่เหรอ
พอช่วงสงกรานต์
เอาแล้วกันครับ บ้านหลังที่16มีหมอลำซิ่งบ้านหลังที่16
เพราะว่าวิทยาศาสตร์มันถูกกว่าสิ่งนี้
อ๊ะ หาย
ไม่สะดวก จริงๆวิทยาศาสตร์ตอนนี้ก็จบป.6 ป.4 ก็สอบ
โอ้โหดัง เกิน
คณิตศาสตร์ฉันตั้งแต่วันจันทร์นี่แหละฉันจบป.1
ไปบ้านหลังที่12ก็ได้ ทำอะไรโอ้โห
อันนี้ก็คือ
โฟคิงอะ
ไม่ได้เรียนของอาจารย์
โฟคิงเต็มเลยงานประกวดมิสแกรนด์
ไม่ใช่
เรามาแต่งหญิงกันดีกว่าผมทุกคนน่าอยากจะเห็นผมแต่งหญิงเวอร์ชั่นผู้หญิงนะครับผม
นับเป็นชั่วโมงเขาก็ไม่นับ
ชุดนักเรียนผู้ชาย
ไม่รับนับเป็นมันไม่ได้เรียนทุกวัน
เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นผู้หญิงแป๊บนึง
นักเรียนถูก
ปึ๊บ
2,000 years later.
ออฟฟิศหมด
จึ๊บจึ๊บเปลี่ยนไปแปลงร่างก่อนนะครับแป๊บนึงนะ ปึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ที่ว่า
ชุบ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  ชุบชุบปุ๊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 บชุบชุบชุบปั๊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 บนี่ไงครับทุกคน
เพราะว่ามัน
โอ้ย อะไรกันครับ
แต่จริงๆมันก็พอแหละแต่ว่า
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดกันดีกว่า
ขนมก็จะเหลือ
เปลี่ยนชุด เซ็กซี่หน่อยเซ็กซี่หน่อย
ก็ดีขึ้น
อันนี้ก็เซ็กซี่เกิน นี่แหละ เดี๋ยวก็เอากระเป๋าออก
มันมีเหลือ เปิดเทอม
ไม่เอากระเป๋าออกดีกว่า
ต้องจ่ายค่าคอใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแค่ท่าทาง
ค่ากศนเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมี
เฮ้ยขอว่าเฮ้ย
ค่าขนมนะที่ต้องจ่ายทุกวันทุกวันทุกวันด้วย ก็เลยน่าจะไม่พอแน่ ก็เลยไม่ได้จ่ายค่า เอาที่สะดวก
ป๊อป โอเคเราก็แต่งหน้าตาหน่อย
เพราะว่าไม่ได้
เป็นหญิงลิเกก็ต้องสวยอยู่แล้วอ่ะ
แล้วก็
เอ๊ะสวยมากเลยค่ะแม่
ค่าน้ำมัน
สวยมากเลยค่ะ สวยมากค่ะแม่โอ้โหสวยเลิศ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 ชหญิงมาก เลิศชหญิงมากค่ะ ยิทเรา สวยมันล่ะ ก็ผมสวยอ่ะ ไงเอ้า ใส่ไว้หน่อย เอ๊ะไม่ให้ตาก คนสวยอ่ะ คนมันสวยอ่ะจะให้ทำไงอ่ะ
เพราะว่าเนี่ยสมมติถ้าเราไปทำมันควรจะอยู่ในมันควรจะแบบว่า
จะให้ทำไงคนสวยอะฮะ
มันควรอันนี้ช่างมันบอกนะประมาณมันควรจะสักอาทิตย์หนึ่ง7-8 วันนะรถที่ออกมาจากร้อนมาก
มา เดี๋ยวผมบอกก่อน
เขาว่าอย่างนั้นนะตอนที่ไปดูรถมา เพราะว่ามันจะทำอะไรให้หลุดร่อนเว้ย ใช่เหมือนแบบร้อนๆจัดๆเหมือนเราไม่ควรให้แบบเอาให้รถอยู่ในกลางแจ้งนานๆช่างมันแนะนำมาก่อนที่เราไปซื้อ เพราะว่าไม่รู้ว่า
ประกวด Miss Grand Thailand
เหมือนกับว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเรารถเปล่าเขาก็เลยแนะนำตาม detail มา อืม ใช่เพราะมันเป็นการอบสีไง
ประกวด Miss
เป็นงานอบสี มันก็ต้องอยู่ในอุณหภูมิปกติที่ไม่ใช่แดด
แต่งตัวเป๊ะ
แดดจ้าๆสักอาทิตย์ละ7-8 วันอย่างต่อว่างั้นนะ อืม ไม่งั้นมันจะหลุดร่อน ทองอ่ะ
ออกมาแล้วค่ะ
น่าจะทอง ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ อ๋อรถมาแล้วรถได้วันที่16เหรอ อ๋อคิดว่ารถได้รถสิ้นเดือน
อุ้ยเปย์เงินเปย์เงินโอ้เปย์เงิน
อ๋อถ้าถูกทางด้านมันก็นั่งถูกเองแต่ถ้าไม่ถูกก็โอเค
เดี๋ยวผมไปแต่งตัวแป๊บนะ
อ๋อ อ๋อเขาคงต้อง
เอาสมผมไหนดี
7 ถึง 8 วัน
ไม่เอาผมไปค่อน
ต่อไปอาคารโดยไม่มีโดนแดดเลย
นี่ไง เลิศมากค่ะแม่ เลิศเลย แต่ว่าที่จริงผม ขอจะบอกผมไม่ได้เป็นเอ้า
โควิดมันระบาดจะตายตรงหน้าจริงนะ
อะไรวะ
อันตราย
มิสแกนไทยแลนด์หายอ่ะ
โควิดระบาดระบาดแล้วตอนนี้
ที่จริงแล้วอ่ะผมเป็นผู้ชายไทยนะครับแต่ผมไม่ใช่ทอมนะครับอย่าดราม่านะครับ
อันตรายมากเลยต้องระวัง ขอความร่วมมือพี่น้องเลย
เปลี่ยนชื่อกัน ครับ โอเคเป็น Mawin Gamer กลับมาเหมือนเดิมแล้ว โอ้ยโอ้ยชุลมุน ยอมรับเกย์ โง่ยงามโอ้ย งามประกวดเกย์ดอลลาร์เกย์ เฮ้ยชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลย ไปดีกว่า ไม่ไปไม่ไป ห้องเกย์ ประกวดเกย์หลายอย่างจังเลยนะ มิสแก โอ้โห เดี๋ยวผมขอแต่งตัวแป๊บนึงนะครับ
ไม่น่าได้ตอนเนี้ย เพราะเขาเข้าเวรคู่
What?
ไอ้น้ำเย็นยังอยู่นี่เลยมันเพิ่งจะกลับ
What? เจเต็มหมู
ลูกเขายังไม่ได้ยังอยู่เลยล่าสุดว่าแม่เขาไปถึง ซึ่งงานเขาเข้าเวรคู่
แล้วก็ท่าทางด้วยมันต้องเป็นกุลสตรีฮะต้องเป็นกุลสตรีเกย์
น้องเบียร์ ดูแลน้องเบียร์ได้
<laughs> เป็นกุลสตรีเกย์ดอร่าเกย์ มาแล้ว ตึงตึงตึง
เพราะเขาปล่อยให้วันที่ 16
เกย์โอ้
ทีนี้ถ้าเราถ้าจะเอาน้องเบียร์อะไรก็
what เออมิสเกน ลองเปลี่ยนหน้าหน่อย
พอเขาแจ้งมาแล้วบอกให้ตั้งเลยให้ไม่
หน้าหน่อย เอาเป็นหน้าดุดันไม่เกรงใจใคร
ดูไม่ดู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ดูไม่
อันนี้แหละเลือดแล้ว
บ่น เหนื่อย ไม่บ่น
อุ้ยไปดีกว่าตำรวจมาเต็มเลย
เขาทักมาปกติไม่เคยทัก
ไม่ประกวดแล้ว
บ่น แล้วไม่
เดี๋ยวขอไปขี้ก่อนนิดนึงนะครับไปขี้ โอ้ย
จริงๆปกติตั้งใจ
โอ้ขี้แตกขี้แตนโอ้ โอ้สบายอ่ะสบาย
2,000 years later.
อุ้ยกลับมาเป็นคนเดิม ไม่มีงานแล้วงาน ไปดีกว่า ครับ ปึ๊บ เป็นไงผมรักสุขภาพครับ รักสุขภาพ ขี่จักรยานไป ไปไม่รีบมือปื้อตื้อตื้อขี่จักรยานผมคนรักสุขภาพ
ก่อน
เป็นคนรักสุขภาพครับ เป็นคนรักสุขภาพ เฮ้ยเดี๋ยว ปุ๊บเฮ้ยคนจมน้ำ ไปดีกว่าไม่ช่วยละ คนหาไปน้ำหมด
รถมันวิ่งไม่ได้จะเอารถวิ่งทำไม
เดี๋ยวนะผมเคยเห็นนะว่าตรงไหนสักที่หนึ่งมันมีที่ลับ
ก็รู้แล้วแต่แบบว่าวันนี้
มีที่ลับนั่นไงผมว่าแล้วว่า ตรงนี้มีที่ลับแน่นอน นี่ไงครับ ที่ลับเต็มเลย โอ้ ที่ลับเต็มเลยฮะ
ทำไมเกิดง่ายจังเลยเนาะ16 17
โอ้ที่ลับ
อ้อม 25
หมดเลย งานเกเริ่มเช้า
โอ้โห
งานเกเยอะจังเนาะ โห เดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีนะสวัสดีค่ะ